สวัสดีค่ะ
กระทายแล้วก็ลงซ่าๆจักหน้อยซั่นตัว
วันนี้ก็ ผู้บ่าวบ้านนานะคะ อยู่ทางนี้นะคะ เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง ไปทำบุญนะคะ ที่วัดโคกสมอนะคะ
ไปทำบุญ หาสาวๆ
ฮะ
เออ บ้านไหน ป้าดาวไปน้ำข้าเจ้าบ่
ฮะ
ไปน้ำข้าเจ้าบ่
อยู่เฝ้าหน้า
ฮะ
อยู่เฝ้าหน้า
โอ้ยต่อหน้า
จ้าเพราะว่า
ได้
น้องนาเดียไม่สบายด้วย
อืม
ตอนแรกว่าติดน้องนาเดียไปโรงเรียน แต่ว่าตอนนี้น้องนาเดียก็ไม่สบาย ก็เลย ไปซื้อยามาให้แล้วเมื่อเช้านี้ อยู่เฝ้านาดูแลนี่แหละค่ะ คอยเปิดปิดประตู
โอเคครับ
จ้า คอยปิดเปิดประตูก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยเด้อ
ฝาก
ก็
ดูแลน้ำเด้อ
ต่อยอด ลุงสร้างก็จะเดินทางแล้ว ก็ร่วมบุญไปแล้วนะ ก็จะฝากต่อยอดอีก
ฝากต่อยอดอีกบ่
ฮะ
ฝากต่อยอดอีกบ่
จ้า ฝากต่อยอดนะคะ ฝากไปต่อยอดเนาะ เนี่ยลุง ฮะ จ้า รถก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฝากต่อยอดก่อน นะคะ
แต่งตัวมาเลยเวลานะ
ลุงฝากต่อยอดด้วยค่ะ
ก็ขนาดต่อเลยเป็นผู้แรกเนาะ
ต่อแล้ววันแรกต่อยอด
ครับ เดี๋ยวจะไปทำตัวเป่า ปาก
เอาหยังก็ได้คือเราอันนี้ก็ยอดก่อน
ประมาณ
เนี่ยไม่ต้องใช้ก็ต่อยอด
ไปเบิ่งด้วยไหนเปรี้ยวแล้วหรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวไปดูให้ค่ะ เดี๋ยวไปดูให้ เสื้อป่ะ
เออ
โอ้เก็บไว้อยู่สิเลยเนาะ
เหรอ
โดม
เออ ส่งถ่ายแล้วส่งทางไลน์ให้หนู เดี๋ยวหนูส่งให้พี่สมรเป็นผู้การเนี่ยอันนี้ของใครเปรี้ยวบอกแม่เปรี้ยว อันนี้ของเปรี้ยวแม่เปรี้ยว
ของแม่เปรี้ยวมาแล้วลูกนะ แม่เปรี้ยวมาแล้ว
ของแม่เปรี้ยวลูกอ่ะ วาง
เอากระเป๋าขึ้นรถแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทาง ปิด จ้า
เสร็จให้เรียบร้อย
จ้า
เออ ประตูนะปิดให้เรียบร้อยเข้าใจบ่
จ้า
เวลาเลิกงานแล้วฮะ เข้าใจ
จ้ามีอะไรสั่งอีกไหมคะ เจ๊ก่อนขอต้อนรับ FC
ก็ขอต้อนรับ FC ครับ
จ้าขอต้อนรับ FC นะวันนี้
เจ้าสิต้อนรับ เออว่านี่ติ
โอ้ย
ห้ามไปจากโดมนะกลางวันอ่ะ
เนี่ยเฝ้าโดม
เอออยู่แถวๆนี้ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
ก็จะนอนเฝ้าโดมนะยามกลางวันนะ
เข้าใจบ่ โอ้นอนอีหลีนี่แหละเจ้านอนหลับบัดกะเหตุนอนเว้นกับว่าแน่นอนเฝ้าวัดว่า
เอาก็นอนเฝ้าโดม
นอนเว้นอยู่โดมบ่ว่า
นอนเวน
เออบ่เอิ้นนอนเฝ้าดอกนอนคือเจ้าฮะเขาเอิ้นนอนเว้น
เอา กลางวันก็ กลางวันก็เขาก็บอกว่าพักผ่อนนะกลางวันแดดร้อนนะ
อ๋อ
ตอนเช้ากับตอนเย็นแล้วก็ทำภารกิจหน้าที่
ลาสันทอ
จ้า
ใส่หมวกแล้วมันเบิ่งเลย ใส่หมวกแล้วมันดู
ผู้บ่าวบ้านนาก็หล่อขึ้นหล่อขึ้นนะคะทุกวันนี้นะ
หล่อทุกวันครับ
หล่อทุกวันจริงๆแต่ละคนนะคะตั้งแต่มีผู้ใหญ่ใจดีคุณวาลีสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ
หล่อทุกวันทุกวัน
ที่พี่สกินนะคะทุกคนนะคะดูหน้าใสขึ้นสวยขึ้นนะคะ แต่ละคนนะคะ
เปิดก็ได้น้ำข้าเจ้าเด้อ
เมียนบอก
แล้วก็ไปรับใส่ของพ่อใหญ่พ่นนั่นคือ
โอ้ย ขอว่าเจ้ารอขึ้นรอขึ้น
ขอไปรักของเพื่อนมาเถอะ รักใส่เพื่อนหนาเกลียดตัว
เพิ่นก็ได้ยินแล้วหลักฐานเรียบร้อย
เฮ้ยอย่าบอกเพื่อนตัว
หลักฐานให้เรียบร้อยแล้ว
อย่าบอกเพื่อนตัว เอ้าตัวนี้มาแต่หึง
เออ
<coughs> ตัวนี้มาแต่ไหนนี่
เอามันอยู่นี่ตะกี้เลย
แม่นบ่
เออ
แม่นบ่
อ๋อมาใหม่
เออเขาก็
อันนี้อันเก่า
ว่ามาใหม่นะ
แม่ ไปลุงเดินทางแล้ว
เราบ่แวะไหว้ปู่บ่
มันไม่ได้เลยได้แต่ครีมมันนั่นละ ที่เขาเอาไปให้
ครับผมสวัสดีครับจะเดินทางไปแล้วครับ
ก่อนออกเดินทางนะคะก็จะมา
แต่ว่าข่อยไหวแล้ว
กราบไหว้ขอพรปู่นะคะ
ข่อยอาศัยว่า ข่อยไหวก่อนข่อยจะได้ผมก็นั่งญี่ปุ่นไปเจ้า
คิดถึงแม่ดาบ้างเด้อ
ว่า
อย่าลืมเอาขนมมาฝากหน่อยเด้อ
แล้วตรงที่ถ่ายคลิปมันไม่ปิดกันบอกพวกที่เดินทางอ่ะ
ลุงพลเราถือประจำครับ ลุงกับป้าเนี่ยก็ทำเป็นประจำนะครับแต่เดินทางไปไหนมาไหนนะครับผมไหว้ปู่ขอพร
บ่บอกความฝันให้ฟังดอก
นะครับเดินทางปลอดภัยเอาบอกสุฟัง เอองวดนี้ ที่เขาเดินทางนี่มันสิมีโชคมีลาภดี
นะ
คนวันพุธเดินทางมีโชคมีลาภว่ามาเออว่ามา
แม่นบ่ พ่อแม่ค่ะนั่นพ่อ เป็นคนวันพุธ
ข่อยให้ได้ข่อยไปไล่อันเดียไล่กับอันสวอยู่ในช่องอยู่เมื่อคืนนี่
ขึ้นฝัน
ว่า โอ้ยบอกทุกฟังเลย นี่ครับผมก็จะเป็นประจำนะครับผมก่อนเดินทางนะครับหลวงป้าเขาก็จะไหว้นะครับขอพรนะครับผมเดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภทุกครั้งนะครับผมเนาะ ก็จะเป็น ทั้ง YouTube นะครับทั้ง ลุงช่างป้าสวนผักนะครับผม
ไปลามาไหว้นะคะกราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะ
เราก็จะทำ ประจำนะครับผมเนาะนี่ครับผมกำลังจุ่มหัวกันนะครับจุดธูปนะครับโอ้บอก <laughs> รวมกลุ่มกันบ่แม่นจุ่มหัว
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
รวม นะครับผมกำลังจุดธูปนะครับผมให้ ปู่ปาริจิตก่อนเดินทางนะ
แต่หนุ่มบ้านนาเนี่ยก็ตั้งแต่เช้าคนแรกเลย
ผมไหว้ก่อนเพื่อนครับเพื่อนผมจะมาถ่ายคลิปนี่แหละ
รีบ
<laughs> เพราะผมรู้ว่าทุกคนต้องมาไหว้ไงผมจะไหว้ก่อนเพื่อนแล้วก็มาถ่ายคลิป
นึกว่าจะรีบ ไปก่อนเพื่อนไม่ใช่ใช่ไหม
ป้าเอาจะมาถ่ายคลิป
อ๋อ
นี่ครับผม
ก่อนจะออกเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ
นี่ครับผมก็จะเป็นสิ่ง
ก็ต้อง กราบไหว้ขอพร
ที่พวกเราทำเป็นประจำนะครับผมเป็นความเชื่อ
กับองค์ปู่นะคะ
นะครับผม นะครับผมเข้ากับก่อนเดินทางก็หาสิ่งที่เหนี่ยวจิตใจนะครับผมเนาะ
หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้คุ้มครองปกปักรักษา
เดินทางนะครับ จะว่าไปหลายวันเลย
ทุกคนพร้อมทั้งทีมงาน จงแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง
บาทนี่โฆษณาผู้ใดเนาะ
ส่วนป้าบอกว่าป้าฝันดีนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยขาไปขากลับนะคะ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเนาะ
ท่านปู่ปาริจิตนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสาธุสาธุ ปุ๊ทำไมกราบแล้วบอกปุ๊นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
คือเราจะไป
ไหน
แสดง